เรามาดูในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับเจ้าชะตาเป็นอย่างไรเจ้าตาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระวิษณุกรรมนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นราชินีถือไม้นะครับในเรื่องต่างๆที่อาจจะเป็นความกังวลบ้างที่อยากจะได้ความชัดเจนอยากจะได้เฮ้ยมันเป็นอารมณ์แบบอยากแต่งงานอะอยากที่จะมีครอบครัวอยากที่จะมีลูกอยากจะมีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะวางแผนชีวิตค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะแต่ปัจจุบันมันแบบมันยังไม่ชัดเจนนะเนาะอ่ะดูซิคนที่เราคุยเป็นอย่างไรโอ้ขึ้นเป็นพระเพลิงเลยนะอัคนีเลยนะแล้วก็ขึ้นเป็นห้าเหรียญนะครับคือมันเป็นเรื่องของความที่เขาไม่อยากใจร้อนนะครับแล้วก็เขาเหมือนเจอเรื่องหลายๆอย่างมาในเรื่องของความรักนะไพ่ขึ้นเป็นไฟมันเหมือนเขาเจอเรื่องของความทุกข์ร้อนในเรื่องของความรักมาเยอะนะครับเขาก็เลยไม่อยากเร่งรีบเขาอยากจะถึงแม้จะช้าแต่ชัวร์ช้าแต่อยู่ได้ยาวอะไรแบบนี้คือเขาก็กลัวแต่จริงๆอ่ะ ต่างฝ่ายต่างก็อยากมีครอบครัวนะต่างฝ่ายต่างก็อยากที่จะมีความรักที่ดีนะแต่อยู่ที่ว่าคุณเองก็ต้องค่อยๆปรับทำความเข้าใจและหาความหมายคำว่ารักของเราทั้งคู่เนี่ยมันคืออะไรนะมันก็ไม่ต้องไปเร่งรีบมากนักนะครับดูซิว่าเราเขาคิดอย่างไรกับเรานะครับไปขึ้นในเรื่องของความฝังใจเขามีเรื่องฝังใจจริงๆแล้วเขาไม่ใช่ไม่ชอบเราแต่เพียงแค่ว่าเขาเองก็อยากแน่ใจว่าเราเป็นเหมือนความรักที่เขาผ่านมาหรือเปล่านะครับและจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยเขามีความสุขนะครับเป็นความสุขมากในสิ่งที่เราทำให้ในสิ่งที่มันเป็นโมเมนต์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะมันเป็นความสุขมันเป็นพลังใจมันเป็นความสุขใจไพ่ขึ้นชัดเจนมากแต่เพียงว่าเขาติดเรื่องของความฝังใจของเขาเท่านั้นเองนะครับก็ไม่ได้ไปคิดเยอะคิดมากทุกอย่างมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ดีไม่ได้หมายความว่าเราไม่หล่อไม่สวยแต่มันหมายความว่าตัวเขามีจิตใจที่มันกลัวและกังวลอยู่นะต้องค่อยๆเข้าใจและเราก็ต้องใจเย็นๆนะครับ มาดูซิว่าเราไพ่จะแนะนำอะไรไหมดูซิไพ่ขึ้นในเรื่องของงานที่มัน ต้องหาอะไรทำนะไพ่ขึ้นดูหนังดูซีรีส์อ่ะอาจจะชวนกันไปดูหนังดูซีรีส์ด้วยกันก็ได้นะครับเพื่อจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเพิ่มขึ้นหรือว่า ไปดูหนังโรงภาพยนตร์ก็ได้นะเป็นการสร้างในเรื่องของโมเมนต์นะใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะหาอะไรแตกต่างกันบ้างหรืออาจจะไปให้อาหารปลาตามวัดวาอารามต่างๆก็ได้นะไปไหว้พระนะครับแล้วก็ไปให้อาหารปลาทำบุญร่วมกันนะครับตักบาตรร่วมขันอ่ะมันทำให้เสริมดวงเสริมบุญของคุณเนี่ยให้ดีขึ้นและเกิดความชัดเจนมากขึ้นด้วยนะครับมันทำให้มันเหมือนจิตใจมันเหมือนหาอะไรทำอ่ะนะมันสร้างโมเมนต์ที่ดีสร้างความทรงจำที่ดีกับเขาและความทรงจำแย่ๆของเขาเนี่ยมันก็จะค่อยๆเลือนไปค่อยๆเลือนไปและมีความทรงจำดีๆของคุณเนี่ยไปทดแทนนะครับมันก็ช่วยได้เหมือนกันนะทุกอย่างก็ต้องใช้เวลาเกิดจากการพูดคุยมากกว่าจากการเจรจากันไปเรื่อยๆในเรื่องต่างๆที่มันเป็นความกังวลใจเนี่ยนะมันก็ค่อยๆจะ ลบเลือนและดียิ่งขึ้นนะไพ่ขึ้นเป็นการที่มันมีการผ่อนคลายการพูดคุยเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ความรักของคุณทั้งคู่มันก็เป็นการที่สร้างเรื่องราวใหม่ๆสร้างสิ่งดีๆใหม่ๆที่มันก็เกิดจากความสุขเกิดจากความที่คุณสร้างความอิสระให้กันและกันนั่นแหละนะครับในเรื่องต่างๆมันเกิดความชัดเจนอยู่แล้วในอนาคตเพียงแค่ในห้วงช่วงนี้ก็หาอะไรทำให้มีความสุขก็เพียงพอนะครับ ดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับไพ่เตือนในเรื่องของแปดไม้นะครับแล้วก็ไพ่ขึ้นเป็น The Tower นะครับก็อย่าไปเร่งรีบนะไพ่คือว่าถ้าเร่งรีบเนี่ยนะไพ่ขึ้นมาเร่งรีบเกินไปมันพังทลายนะไพ่ขึ้นปราสาททรายที่มันพังทลายลงมาและมันก็ก่อคืนไม่ได้ด้วยนะครับอย่าไปรีบร้อนจนเกินไปอย่างไรต่อไพ่เตือนมาขนาดนี้นะครับดังนั้นเราต้องมีความใจเย็นนะไพ่ขึ้นเป็นพระกสิทธิขันธ์นะครับเป็นสิ่งที่คุณต้องดูในเรื่องของการใช้สติปัญญานิดหนึ่งนะครับแล้วก็เข้าใจหนึ่งความเป็นตัวเขานะครับไพ่ขึ้นพลังงานของพระโพธิสัตว์เนี่ยหมายถึงก็มีความเมตตาต้องมีความเข้าใจให้เราเห็นใจของตัวเขาด้วยว่าเขาผ่านพ้นอะไรมาแล้วก็ทำให้มันเข้าใจเขามากขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระศิวะเนี่ยหมายถึงเรื่องของการที่มันต้องเป็นที่เยียวยาปัดเป่าความทุกข์ให้กับเขานะแล้วก็มีความเมตตาเหมือนเปรียบเราเป็นพระโพธิสัตว์อะเราก็ต้องมีการแบบเยียวยาจิตใจเขาให้ให้หัวใจเขาเนี่ยมันดีมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ตกอยู่ในความทุกข์จนเกินไปและความรักมันก็ประคับประคองไปที่ทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นพลังใจในการทำคลิปต่อๆไปใครกดแล้วนะครับก็ขอให้ความรักสมหวังปังๆกันทุกคนเลยนะครับดวงจะดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ